ตามคิวครับตามคิว
เสียบ่คะแนนเสียงตุ้มตามเนาะ
คู่ปล่อย เจ้าลำเลียง ไปหอไป เรียนนะชวน อ่ะ
ไปหอไปของไป
ขอป.6ด้วย
ตอนนี้โปร ไปที่คอยครับแล้วกำลังไปตามให้ครับแป๊บหนึ่งครับ เป็น เข้าไปในบ้านครับแป๊บหนึ่งครับ
มีเจ้าคนเหรอครับ
โอ้มีเท่าไหร่ครับโอ้คือ7ครับ เมื่ออาจารย์มาหลับโอ้เนาะ มี6คนครับจะมาคนเดียวครับวันนี้
ชื่ออะไรครับ
นันทุเด็กชายนันทุ
ตอนนั้นไปใส่อะไร
ยังมีนะครับอาจารย์ที่
ใช่ไหม
พ่อ พ่อ กูเลยเครียดเอง
เราสองเดือนติดกัน
ตุ้มตามตามที่เป็นที่รังคุณหมออ๋อพี่ นั่งรอตุ้มตาม
แถวสองเดือนติดกัน
เนี่ยปาก
เป็น สองเดือน
ครับ นั่งเช็คอยู่ครับ
ไป
เออแล้วครับ